ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พ่อหนุ่มคลั่งรัก เสือ ลูกชายเสกโลโซ ฉลองรักดรีม ครบรอบสองปี ลงรูปคู่กัน หวานเว่อร์ เสือ ลูกชายเสกโลโซ และกานต์วิภากร ฉลองรักสุดฟิน แฟนสาวคนสวย ดรีม ครบรอบสองปี ล่าสุดลงรูปคู่กัน หวานเว่อร์ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ เสกโลโซ เจ้าตัวได้ควงภรรยา กานต์วิภากร และลูกสาวคนเล็ก น้องลอนดอน ไปทำบุญวันเกิด ทางด้านน้องเสือเศรษฐกาลูกชายคนโต และน้องกวาง กรกวี ลูกสาวคนกลาง ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ ไอ จี Story โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดคุณพ่อ เสกโลโซ Happy Birthday to my dad นอกจากนี้น้องเสือและน้องกวางยังส่งของขวัญวันเกิดไปให้คุณพ่อด้วยเช่นกัน ซึ่งก็คือแตงโม เพราะรู้ว่าพ่อชอบกินแตงโมมาก ล่าสุดเสือ ลูกชายเสกโลโซ ได้ออกมาอวดโมเมนต์หวานๆ หลังควงสาวดรีมไปดินเนอร์ฉลองวันเกิด และฉลองรักสุดหวานที่คบหาดูใจกันมาครบรอบสองปี พร้อมโพสต์ลงอินสตาแกรมและแคปชั่นว่า Third Birthday Second Anniversary Together ด้านสาวดรีมก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า หนูรักพี่เสือที่สุดเลย และ I love you ซึ่งมีความหมายเดียวกับ I love you นั่นเอง ซึ่งเสือก็ได้ตอบกลับเป็นอีโมจิหน้ายิ้มที่มีหัวใจเต็มหน้า เรียกว่าหวานกันแบบโลกนี้มีเพียงสองคนจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ